สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่วัดปู่ 40 เนาะค่ะ มากับพระหัตถ์ มาธุระจากอำเภอสว่าง ก็เลยแล่นมาเล่นนำ แวะเข้ามาเล่นนำปู่เนาะค่ะ มาเบิ่ง เขาเจ้าก็มาเสริมดวงเสริมหยังเต็ม มาบ่ได้ขาดเนาะค่ะ มาบูชาวัตถุมงคลแล้วก็มาเสริมดวงเนาะค่ะ ก็เจ๊แดงว่าเพิ่นสิมีเปลี่ยนแปลง เพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงดอกค่ะ บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ว่าเห็นพ่อศักดิ์นั่งอยู่ในนั้น สิไปถามพ่อศักดิ์ สิถ้าไปถามพ่อศักดิ์ว่าเพิ่นสิได้ตัวใด คนเอฟซีก็ถามหาอยู่ พ่อศักดิ์ได้ตัวใดเนาะค่ะ เจ๊แดงสิเข้าไปถาม เจ๊แดงก็ไปไหว้เพิ่นมาแล้วล่ะค่ะ บัดนี้เห็นพ่อศักดิ์นั่งอยู่ในนั้น ก็เลยสิเอาเลขมาให้ท่านผู้ชม เอ้า หวยปู่ไชยวานเนาะ ลืมบ่ได้ เจ๊แดงบ่ได้สรุปค่ะ หวยปู่ไชยวานนะ บ่ได้สรุปให้ท่านผู้ชม บ่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง หวยปู่ไชยวานนะ หวยปู่ไชยวานเพิ่นก็ให้มาข้างล่าง 3663 เนาะค่ะ ข้างบนเพิ่นก็ให้ 5005 ค่ะท่านผู้ชม ให้ 5005 ให้ 5995 อุ้ย ตรงเลขมัก 95 เจ๊แดงก็ซื้อไว้หลายอยู่ 50 ยิ่งซื้อไว้หลายค่ะท่านผู้ชมเนาะ เข้าไปหาเพิ่นให้เพิ่นเสริมดวงเสริมหยังแล้วก่อน สิไปถามพ่อศักดิ์นำกันค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เอาเบิ่งหน้าเจ๊แดงกัน มื้อนี้ถูกหวยคักๆ ค่ะท่านผู้ชม เจอหน้าเจ๊แดงนั่นน่ะเนาะ <laughs> ถูกหวยคักๆ ชุดนี้เคยได้กำไรหลาย หลาย หลายหมื่น เคยได้กำไรแสนกว่าน่ะ ชุดนี้ ใส่ชุดนี้มื้อนั้นเนาะ ได้กำไรอยู่แสนกว่า ก็ถือว่าดี มื้อนี้ก็เลยใส่ชุดนี้ค่ะ มื้อนี้ก็เลยใส่ชุดนี้ คาดว่าสิถูกหนัก ทะลุล้าน เว้าแล้วบนภูมิเจ้าที่เพิ่นนี่แล้ว ให้ถูก ให้เลขปู่ 40 ถูก ถูกตัวใดก็ซื้อ แต่ว่าเจ๊แดงซื้อ ฝันเมื่อคืนฝันว่าบ้านเลขที่อันเก่าพระหัตถ์นั่นน่ะ 66 ฝันว่าเฮือนพระหัตถ์เก่า เป็นหยังคือจั่งเก่าแท้ มันเข้าฝันบ่นี่ ฝันเป็นความฝันแม่นบ่ ถามนะขวัญน่ะ ว่าสิถามเพิ่นนี่คือความฝันบ่ ว่าสิหยิกเจ้าของพร้อมในความฝันน่ะ นี่เฮาฝันไปบ่ ว่าสิถามนะขวัญว่าสิ เฮือนเพิ่นใหม่ๆ เป็นหยังคือเป็นแบบเก่าแบบโบราณ เก่าแบบสมัยก่อนๆ เลย เป็นภาพเก่าเลย แต่ว่าบ้านเลขที่นั่น 66 เนาะ เจ๊แดงก็เลยซื้อไว้นะ 66 ก็ได้ บัดนี้หรือเพิ่นพระหัตถ์สิถืกเลขบ่ ฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะ แม่นอยู่เด้ งวดนั้นเจ๊แดงก็ฝันร้าย แต่ว่าฝันบ่ดี มื้อคืนเลขออก แต่ว่าก็ถูกเลขแหม ถูกแหม งวดนี้น่ะ เจ๊แดงเลยซื้อ 38 ไปสว่างมา ก็เลยซื้อ 38 ลอตเตอรี่ได้หกใบเนาะค่ะ อยู่ในกระเป๋าเจ๊แดงเนาะ เจ๊แดงเลยซื้อ 38 กับ 66 ไว้ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ไปธุระ ก็เลยไปเห็นแผง เอ้า คิดว่าความฝันเจ้าของเลขบ้านเก่า เอ้า ซื้อเทื่อของปู่หลุด 36 เพิ่นก็ต้องให้ มันก็ต้องหลุดมา 37 38 ก็เลยซื้อ 37 38 กันไว้นำ วันนี้เพราะว่าเป็นเลขตัวเก่าเนาะ ฝันเห็นเฮียนพระหัตถ์เก่านะ บ้านเลขที่เพิ่น 66 แล้วก็เลขตัวเก่ามันก็ 38 กับซื้อ 72 หลวงพ่อพรไว้ค่ะ ซื้อ 72 พ่อพรไว้ เพราะว่าเพิ่นให้ 427 ตัวเก่าเนาะ เจ๊แดงก็เลยย้ำอยู่มาซื้อ 27 เพิ่ม เพราะว่าฝันว่าเฮียนหลังเก่า เลขตัวเก่าก็มี 27 กับ 38 วันนี้เลยมาเว้าให้ปู่ 40 ฟัง ปู่ 40 เพิ่นก็เลยมาให้เบิ่ง มีเลขอัน 36 37 38 30 31 ที่สูตรอีกสูตรสองที่มันเข้านะ เพิ่นก็เลยไม่มีสิทธิ์ถูกคือกัน เพิ่นว่านะ บัดนี้เลขเดือนสกาว 37 37 เพิ่นก็เลยว่ามีสิทธิ์ออกของเพิ่นได้คือกัน เพิ่นเลยเอาอีกสูตรหนึ่งมาให้เบิ่ง สูตรหนึ่งก็มี 36 37 38 30 31 เนาะค่ะ เจ๊แดงก็เลยซื้อไว้เบิด เพราะว่าปู่ว่ามีสิทธิ์สูตรออกได้ เพราะว่าปู่อีกสูตรหนึ่งมันมี 38 นำ เพิ่นก็เลยเอา 36 มันตรงกับสูตรนี้ เพิ่นก็เลยเอาลงมาวงให้ 36 ล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่มีเปลี่ยนแปลง ปู่บ่เอาลงให้เพิ่นบ่ เพิ่นว่าบ่ลงแล้วเพิ่นสิสับสน มันออกถืกเลยล่ะ 36 ปู่ว่าจั่งซี้เนาะ ถืกแล้ว 36 วงตัวใด ล็อกตัวนั้น เพิ่นเฮ็ดพิธี เพิ่นเฮ็ดพิธีอยู่ค่ะท่านผู้ชม ญาติโยมมาให้เพิ่นเฮ็ดพิธีเสริมดวงเสริมลาภให้ เจ๊แดงก็เว้าแซดอย่างแฮงเลย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สบู่เจ๊แดงน่ะ ล็อตหน้าจะขายคู่กับอันสบู่ส้มเนาะ จะขายคู่กันกับไนท์ครีมเดย์ครีมเนาะค่ะท่านผู้ชม สบู่มาแล้ว สิขายคู่กันกับไนท์ครีมเดย์ครีม ซึ่งราคามันสิลดลงมาอีกค่ะท่านผู้ชม ลดจากราคา 1,300 บาท สิลดลงมาอีกเนาะค่ะ เพราะว่าสบู่เจ๊แดงขายเองเนาะค่ะ ก็ลดราคาลงมา ติดหน้ากล่องก็ 130 บาท ติดหน้ากล่องเนาะค่ะ เจ๊แดงสิได้ของเขาเจ้ารับมา 150 บาทเนาะค่ะ อันเพิ่นติดราคาหน้ากล่อง บัดนี้เจ๊แดงสั่งทำเอง สบู่สีส้มรสฟ้าน่ะ ทำเอง ลดลงมา 130 บาท หน้ากล่องเนาะค่ะ แต่จริงๆ แล้วเจ๊แดงสิขายเท่าใด กะขายกับชุดไนท์ครีมเดย์ครีมนี่ล่ะค่ะ มันก็สิได้ลดราคามาลงมาอีกอยู่เนาะ ลดราคาลงมาอีก สนใจก็ทักได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าล็อตนี้ก็ ล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้ว ไอ้สบู่เนาะ แล้วก็เจ๊แดงสิขายไนท์ครีมเดย์ครีมพร้อมสบู่เนาะค่ะ หลายคนถามมาว่าเจ๊แดงไปดึงหน้าบ่น่ะ บ่มี บ่มีค่ะ บ่ได้ร้อยไหม บ่ได้ดึง บ่ได้อิหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะ หน้าสดๆ เลย เจ๊แดงก็ใช้แต่ครีมไนท์ครีมเดย์ครีมพร้อมสบู่ สบู่ใช้ทั้งขาวทั้งส้มเนาะค่ะ รับประกันได้หน้าสดแท้ หน้าสดแท้ ที่บางวันหน้าบวมเพราะอะไร เจ๊แดงเป็นโรคหัวใจ โรคหัวใจแล้วบัดนี้มันก็ทำให้หน้านี่ ไข่บางทีผลิตน้ำออกมาบ่ทัน เจ๊แดงต้องได้กินยาขับปัสสาวะ ท่านมันขับบ่ทันหน้าบวมในยามมื้อเช้า กับทำงานหนัก หัวใจทำงานหนักก็สิหน้าบวม เอ้า พ่อศักดิ์ไปไสแล้ว พ่อศักดิ์ไปไสแล้ว พหัส เอ้า ไปหาพ่อศักดิ์กัน โอ้ เพิ่นหาเพลใส่นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงสงสัยสิได้กินข้าวเที่ยงนำ รับเศษปู่สิอยู่ดีมีแฮงจั่งสิถืกเลขเด้อมื้อนี้ พ่อศักดิ์เพิ่นก็กำลังเตรียมอาหาร โอ้ ถ้ากินเศษปู่สิถืกเลขเด้อมื้อนี้ พ่อศักดิ์เลขเจ้าตัวใดก็ เลขเจ้าตัวใด ฮะ จ้า เออ เดี๋ยวเว้าดัง พูดออกมาเถิน บ้านสามัคคีกันคัก มีแต่ผู้ชาย บ้านเจ๊แดงบ่มีใครมีผู้ชายดอก ตายเบิดแล้ว <laughs> พ่อศักดิ์เพิ่นก็ถวายพระเพลพระแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ มาถามเลขนำเพิ่น เลขพ่อศักดิ์ตัวใดก็
94 95 บน
94 95 บน ล่างเด้
ล่าง 50
50
ถ้าซื้อ 50 60
50 60
06
06 คือว่ามี 36 นำตอนนั้น แม่นบ่
บ่ทันฮอด
บ่
36 นี่ก็เว้าแล้วมันก็ซื้อบ่ได้
โอ้ เขียนดีกว่า เออเนาะ เว้าแล้วก็ซื้อบ่ได้ มันตรงกันกับปู่อยู่
มันตรงกันกับปู่ตัวเดียวนี่ล่ะ
ประหารไว้เขียนให้แน่ เลขพ่อศักดิ์ บอก
กับ 94 สองตัวหนึ่ง
95 94
เออ
บนสองตัวเท่านั้น
ของปู่หนึ่ง
เอาเขียน เพชรพารวยเขียน
เขียนเลย เขียนบ่งาม นี่ให้
โอ้ย งามก็เอาโลด
สุดยอด ป้ายมือสุดยอด ยิงว่าซั่น
95 94 บัดนี้ข้างล่าง เพิ่นบอกล่างเด้ ก็สิให้เขียน ล่างนะ 50
0
แต่ท่านผู้ชมจำบ่ได้ แต่เจ๊แดงยังจำบ่ได้เนาะ ล่าง ล่าง 50 กับ 5 หยังเกาะ
สองแล้วก็ซื้อหรอก
50 กับหยังเกาะ พ่อว่าหั่น
60
60 เออ
อันนึงเลยครับ เอาบางหนึ่งก็เจ้าขายอยู่บางหนึ่งก็เจ้าจึงไป
อีหยังคือ
ตัวใด ตัวใดตัวมัก
กับ 2 กับ 3 อัน 36 อันนี้
36
เอาหลายเลยซ้ำนี่มันก็
ตรงกันกับปู่ เพิ่นบ่เลยบ่อยากให้เอา
ส้น
มันส้นกันกับปู่
ส้นของปู่
เพิ่นว่าเอาไปก็ซื้อบ่ได้ เพิ่นว่า
แต่ว่ามันหังดับซื่อๆ เด้ หัง
ซื้อ ผู้ใหญ่บ้าน
ดับส้นเด่นบ่
มันดับหก ดับหกท้าย
ดับหกท้ายเห็นบ่ ก็ใส่ 63 ล่ะ
งวดที่
เอ้า ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมามื้อหนึ่งเพิ่นก็ได้อัน 963 มาตรงกับเลขปู่พอดี
963 ผู้ใด
เพิ่นได้สองงวดแล้วพ่อแดง
พ่อแดง
เพิ่นเข้าสองงวดแล้ว
พ่อแดงใด
พ่อแดง เอาข่อยสัมภาษณ์เบิ่งหนึ่งนี่เพิ่นนั่งอยู่นี่
บ่
อันนี้พ่อเพิ่นนั่งเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ นั่นบ่
เออ ไป
ผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้บ่
ปูเนี่ย
บ่ บ้านนั้น
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น อ๋อ โอ้ งวดหน้าให้ตามแหน่เด้อพ่อเด้อ
โอ้ย ข้อยตามเพิ่นมาหลายงวดแล้วเด้
บ่ แม่นบ่
อันสามงวด สองงวด
บ่ สองงวดติด
สองมางวดติดแล้ว
บ่ 953 บ่นี่วะนี่
อันงวดนี้เพิ่นได้
96 963 บน
ตรงกับเลขปูคือเก่า
963 บน
คันสามตัวมันก็บนแล้ว
963 แม่นบ่
แต่ว่ามาออกล่างก็ว่า
เลข
คือเก่าเด้ แต่มันสิหลายโพด
ขึ้นคลิปว่าเลขหยัง
วงกลมมาเลย
ขึ้นคลิปว่าเลขหยัง เลขเพิ่นที่เพชรพารวยไปเอา
เลขเพิ่น
เอา นี่ เพิ่นไปหาซื้อ
เพิ่นจุดธูปเพิ่นขอจากแม่เจ้าธรณีแหม
โอ้
อ๋อ
ขึ้นชื่อคลิปว่าเลขปู่หรือเลขกันผู้ใหญ่บ้านหรือเลขผู้ใด เลขผู้ใหญ่บ้านบ่
เออ ขึ้นคลิป เลขผู้ใหญ่บ้านน่ะ
ขึ้นคลิปนะ
ตามนี้เลยนี่
เอาถ้ามันออกจะตามเนาะ
9559 เม็ดเดียว หัดบอกนะ วันนี้รวยทุกคนครับ งวดนี้เด้อ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว ก็มัก 59 สัก
เอาเลขผู้ใหญ่บ้านนี่ เอาเดือนสกาวมาหยัง เอ้ย
เก่าก็มาแล้ว
เดี๋ยวเลขผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนั่งอยู่นั่น เดี๋ยวงวดหน้าคันเพิ่นถืกสิตามอีกเนาะ เพิ่นให้ 963 ค่ะท่านผู้ชม 963 อ้าว เว้าหลายตัวกับตัวเก่า เว้าไปหลายมันก็ตัวเก่าคือเก่าเนาะ เอาตามนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม เลขพ่อศักดิ์ 95 94 นะคะ ข้างล่างเพิ่น 50 60 กับ 36 ซื้อของมาแล้ว
มาตอน
ซื้อของมา มาแล้ว คันบ่ถ่ากินข้าวเมียแล้วเด้เนี่ย
เอาหมดกับมาตา
หมดกับเมียแล้ว เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ